สบายดีโดยสบายดียาม
ให้มันหยุดไปไปแล้ว
เช้าๆอีกรอบพี่น้องต่อคลิปสอง
ไปดูพูดแม่
หลังจากที่เก็บหอยแล้วโดยโดยหลังจากที่เก็บหอยแล้วก็สิไถนาบัดนี้เนาะลูกเนาะไถหุดนาเนาะ
มันต้องดู
เออฝนตกอยู่
แม่ไอ้มาแล้ว
บ่บ่ขังเอาลูกฝนตกนี่มันสิเปียกเอาขังขัง
ฮะ ให้
ยืนเบิ่งยืนเบิ่ง บ่ไปได
ไป
ขังเอาซะ
อยากไหม
เอออยากไปก็ขังจ้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั่งเผา น้ำห้อยไว้บ่ให้มันไต่ไปพี่น้อง <coughs> อย่างตำลังพอไทยหุดตาก้าพี่น้องไทยหุดตาก้า
ให้เจ้าไหน
ขังจ้องดีๆลูก ฝนตกและเศร้าหน้ากับพากันฟ้าวพี่น้องเอ้ย
ไปลงไหม
ฮะ
ไปลงเยอะแม่
แม่แม่แม่ไม่ลงลูก
เอาไปลงเยอะแม่ นี่น่ะ
ไปย่างน้ำรถอีพ่อเห็นเอาใด ฝนตกนะลูกมาอยู่น้ำแม่พี่มาไว้ มาอยู่น้ำแม่เอาไว้ลูก
ว้ายไปทำไม
ฝุ่นพ่อใหญ่พามกับป้านข้าหน้ากุ่นกุ่นอยู่ <coughs> ผัวน้องซี ผัวเอ่ยซี แนะนำพี่น้องนางเกิดน้ำลังเขาอยู่กะจริงแต่ว่า ในนามเนาะเอิ้นในนาม ลูกพี่ลูกน้องเนาะพี่น้องเนาะที่เอิ้นคือเฮาให้ไก่น้อยเอิ้นไอ้กอนนี่แหละ กะ ในนามว่าเป็นลูกผู้ใหญ่เนาะ เอา บอกไว้ให้หูจักเนาะพี่น้องก็เลยให้ห้องอ้ายเกิดน้ำลังอยู่กะจริงเนาะ ยันเขาบ่ฮู้ เออปู่ไปอยู่ห่มไหมผู้ลูกไป
ไปลงนี่น่ะ
ไทยหุดตะกะเอาไว้แล้วกะ สิเมื่อเฮ็ดตูบซอยเจตวนกับป้านนั่นพี่น้อง มือใหม่จังสิได้เมื่อไทยหน้าทงนั่น หน้าทงพักผวย เฮ้อ คันบ่เมื่ออะไรขังจ้อง <coughs> ขังจ้องลูกขังจ้อง
มันให้จะไปจน ไปจนหยุดใช้
ปีนี้คาดคะเนว่าสิเฮ็ดนาสองทุ่งพี่น้องแต่ว่าทุ่งนาพ่อขวยนะคิดไว้ว่าสิเมื่อวานเอาเนาะ <coughs>
ไปมาแล้ว
พอได้ตื่มกันพี่น้องเอ้ย
ไอ้
ลูกมันก็ใหญ่เลย ยำออกนะแม่ลูก เอาเอาเอาอีพอเลี้ยวรถ
<laughs>
มันใหญ่ดำกับเมื่อแหกหน้าถงหน้าพ่อขวยล่ะ
Yeah. เอาดิเอาตรงไหน
เฮ้ โยกขึ้นดูจองนะ บักหลาว่าหยังก็ลูก ฮะบักหลาว่าหยัง ฮะ ผู้บางแน่ผู้ใหญ่พามผู้ แล้วป่านข้างหน้าอยู่ผู้ <coughs> บักหามยืนอยู่หันแล้วลูก ยืนอยู่หันแล้ว ผู้ใหญ่พามกับป่านข้างหน้ากุ่นกุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ผัวผู้ซีกันไทยโดยยืนอยู่หันแล้วลูกอยังน้อยอีพ่ออวยมาเด้อีพ่ออวยมาเลย <coughs> ป้าม ผู้ผัวผู้ซีกับไทยหน้าผู้ สิตกกะไอ้ผู้ใหญ่พาม ผู้ผู้ใหญ่พามกะ โอ้ดูแท้ๆเนาะ เราคนดูได้พี่น้องเอ้ยผู้ มันเราสิอยู่ซื่อๆผู้ผัวผู้ซี กับไทยหน้าอยู่ผู้ อันนี้พ่อใหญ่พาม ฝนตกมาเลยไผก็หาเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มันเป็นอาชีพได้พี่น้องอาชีพหลักคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะ อันนี้คืออาชีพของชาวนาเฮา คันบ่เฮ็ดนาแล้วก็อึดข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ขนาด บางคนเนาะก็บ่ได้บักแบงเนาะ แต่ขนาดเฮ็ดนาอยู่คุปีคุปีก็ยังเบิดได้พี่น้องแบบว่าแบบว่าลูกเต้าหลายหั้นเดียวพี่น้องลูกเต้าหลายเลยผัด หน้าบ่หลายเนาะคือเฮานี่แหละนี่หน้าบ่หลายนี่ เฮ็ดแล้วผัดลูกเต้าอยู่โฮมกันแล้วผัดเบิด
แม่
หึ
พี่
ได้ลูก
ให้แม่เดียว
ฮะ
ให้ให้อัน ให้มา ให้มีตังค์เยี่ย
อยู่ถ่ายอีพ่อนี่แหละอีพ่อโง่มาเลย
ฮะ
อีพ่อโง่มาแล้ว
มาแล้ว เอาอันยกเงินได้ไหม
โดยโดย สีม้า จำปิดจำปาดเลยตาคน กันบ่ให้ลงมานำกะไหพี่น้องเอ้ย ลูกชาวนานี่แหละ หลังสู่ฟ้าหนาสู่ดิน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ค่ะ อาจารย์จะไปไอ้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 กิน
สิให้พ่อไก่น้อยไทยไว้เบิดสีให้
ไม่นุ่ม
ยีนมกับเมื่อปะ
ฮะ อันไว้
ฮะ
อันว่า
เมื่อแล้วปะอยู่นมกับเมื่อกินปะลูกปะฝนตกปะ มันอยู่เทียงปะจะน้อยอีพ่อแล้วอีพ่อกับเมื่อน้ำลังปะ
เราจะได้
ฮะ
ไม่เอาได้แม่
ฮะ
ได้
บ่หำสิถาใคร เมื่อถาอยู่เทียงก็ได้ลูก
เราจะ
มันฝนตกนะ
เอาตั้งเงี้ยวด
บ่หำกลางแล้ว
ิ
กลางแล้วก็เอาจ้องใหญ่ที่สิเอาจ้องน้อยมันก็เปียกเอาจ้องใหญ่นะอีแม่นี่เอา
แม่ ลงด้วยแม่
เออเออ
เอา
จับลูก โอ้แทงอีแม่ เออเอากลางเอาจะจ้องใหญ่มันจังบ่เปียก โอ้ยสั่งมาคนเป็นคนหูผู้ดีแท้เด้
ไม่ว่าเอา
ให้แม่มัวเอายังลูก
ปุ่ม
เมื่อเอานม แม่เมื่อเอานมแม่ก็เฮ็ดกินเลยแหละแม่สิทอดไข่ให้กินบ่
ปุ่ม
โอ้ยเบิ่งแหน่จ้องมันมาบังปลาลุงนี่ อย่าเฮ็ดแนวนั้นเอายับออกไปอีกลูกอย่าเฮ็ดจ้องมันบังปลาลุง
ป๊าปิ๊ดเฮ้เฮ้
สูดื้อลูกสูดื้อ
ให้มันจะไปอีกแล้ว
เออเออเออค่ะ
รถนะ
ขังเอาดีๆขังเอาดีๆจ้องนะขังหัวขังหัว
เอา
ขังหัวลูก
แม่จะช่วย
ไปเมื่อปะ
บาบัว
แม่พาไปซื้อไข่ฮะในก่อนปะ ไปบ่ ฮะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่มีแม่
หึ
เอานุ่มดูเหรอ
หึ
ให้ยกมาอีกไหม
ลบมาน่ะแหละเฮ้ย
เอานุ่มดู
บ่ลงแล้วมันเปื้อนสิลงไปยัง
เจ็ดหกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ย อืม รถไฟมา แบบแบบแบบจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
กั้งเอาดีๆกั้งเอาดีๆคันซั่นแม่พาเมื่อ
บัวบัว
บ่เมื่อก็กั้งเอาดีๆจ้องนะ ผู้แม่ใหญ่ดำลบมาล่ะผู้
ดูใจดำ
หึ
ดำ
พุ่นเด้ผู้อยู่ไหนาผู้
มันดูพูดแบบ
อืม <coughs> เฮาไถไว้แนวนี้แหละพี่น้อง เฮาไถไว้แล้วก็มันสิตกกะก็มาไถอีกเด้พี่น้องไถแล้วจังขาดเนาะ <coughs>
เจ็ดแปดเก้าหก
เจ็ดแปดเก้าหก
สาม สี่ หก สาม ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สอง ไปก่อน ไปก่อน ตักตัก หางไว้ไหมไอ้กัน ปิ๊ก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 จ๊อก เฮ้ย ดูว่าดูเรีย
ไปขึ้นเมื่อลูกปะ ไปขึ้นเมื่อ
ไอตอน
ฮะ
ไอตอน
ถ่าพอก่อน
อืม
เมื่อถ่าอยู่เที่ยงปะลูกปะ อีแม่จึงเมื่อต้มหอยให้กินปะ
อืม อืม
เมื่อต้มหอยให้กินปะ
ดูดูใจ
หึ
ดู
ฝุ่นได้ผู้ขู่ตั้งอยู่ผู้ปะไปย่างลูก
ต้องเงา
ฮะ
เงา
อีหยังลูก
เงา
เออกระถือเอาปะ
ไม่เอาแม่ มาเบียกัน